ความคืบหน้าคดีหลานติดยาเสพติดใช้มีดไล่ฟันตัดศีรษะอา ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหิ้วหัวใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งไว้ในบ่อทราย เหตุเกิดที่พื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านหนองจอกตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมา และจนถึงขณะนี้ยังงมหาศีรษะในบ่อทรายไม่พบ แม้จะระดมนักประดาน้ำจากกู้ภัยหลายหน่วยงาน มาร่วมกันดำน้ำค้นหาตลอด 2 วันที่ผ่านมา ล่าสุดในส่วนของคดีเมื่อช่วง 9 โมงเช้าของวันที่ 29 มีนาคม 2566 พนักงานสอบสวนได้คุมตัวนายเกียรติศักดิ์รักจิต อายุ 36 ปี หรือเอก ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาแล้ว โดยถูกดำเนินคดี 2 ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และปิดบังซ่อนเร้น ย้ายหรือทำลายศพ เพื่อปิดบังการตาย หรือเหตุแห่งการตาย แต่ระหว่างนำตัวออกจากห้องขัง เจ้าที่ได้พาเลี่ยงออกไปขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังทางด้านหลังของโรงพัก เพื่อเลี่ยงความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ในส่วนของการค้นหาศีรษะของนายวาสนาจิตรักอายุ 52 ปีผู้เสียชีวิตในบ่อทราย ซึ่งตอนนี้ย่างเข้าสู่วันที่ 3 ยังไม่พบ โดยเมื่อวานนี้หน่วยกู้ภัยต้องยกเลิกภารกิจการค้นหา แต่ล่าสุดนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้สั่งการด่วนให้ระดมกำลังหน่วยกู้ภัยนักประดาน้ำจากสนชลภาค 2 ลงพื้นที่ค้นหาศีรษะอีกครั้งในวันนี้จนกว่าจะเจอ โดยจะเริ่มค้นหาในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเนื่องจากญาตินั้นยังรอศีรษะเพียงอย่างเดียว เพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาสีทอง ขณะที่ตัวนั้นยังถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์